You listening, The Momentum Podcast.
Rookie Investor.
สวัสดีครับผมท็อปธนภาคนะครับและคุณกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Rookie Investor ครับผมคัมภีร์ของนักลงทุนมือใหม่ที่รู้ไว้จะได้ไม่เสียใจทีหลังครับ
ครับและผมเอกราชจาก Zipmex ครับ
ครับผมก็ในวันนี้ก็มีเรื่องที่เราจะมาคุยอีกละเพราะว่าเราเป็นพอดแคสต์การลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนทุกวันนี้มีหลายรูปแบบแต่ว่าพี่เอกครับเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะมันจะมีการลงทุนอยู่รูปแบบหนึ่งที่ มันมีเสียง ล่ำลือมาว่าไอ้ตัวเนี่ยน่ากลัวก็คือการเขาเรียกว่าการเทรดแบบสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรือที่เรารู้จักกันว่าฟิวเจอร์
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยพ่อผมเคยเตือนมาไว้ด้วยว่าถ้าจะลงทุนหรือว่าอะไรอ่ะก็โอเคแต่ว่าฟิวเจอร์อย่าไปยุ่งเพราะว่าไอ้ตัวเนี่ยมันทำให้ใครหลายๆคนอ่ะก็หมดตัวมาเยอะละ
<laughs> จริงครับจริง
<laughs> ก็เลยอยากจะมาถามพี่เอกว่าเอ้ยแล้วแบบการเทรดแบบฟิวเจอร์เนี่ยมันคืออะไรยังไงมันน่ากลัวขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมได้ครับได้ครับมีคน สนใจ สินค้าตัวนี้มากเหมือนกันเพราะจริงๆเราต้องเรียกมันว่ามันเป็น product หนึ่งเนาะเพราะว่ามันจะไม่ใช่ สินทรัพย์ไม่ใช่ asset อย่างสมมติว่าหุ้น ที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้ใช่ไหมหุ้นทองคำคริปโตสมมติอะไรเงี้ยเขาตีความว่าเป็นสินทรัพย์ได้แต่พวกเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นแบบ
ครับ
product ทางการเงินรูปแบบหนึ่งซึ่งมันก็
อืม
จะไปผูกกับไอ้สินทรัพย์ที่เรารู้จักกันนะอย่างที่คนสนใจส่วนใหญ่จะเป็นพวก future ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าไอตัวเกี่ยวกับ concept พวกเนี้ย product พวกเนี้ยมันจะมีทั้งหมด4ประเภทใหญ่ๆเขาจะเรียกว่าพวกตราสารอนุพันธ์หรือ derivative ในภาพรวมเลยนะมันจะมี future ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมี forward นะแล้วก็จะมี
ครับ
swap แล้วก็จะมี option มันจะมีแบบหลากหลายมากแล้วก็ส่วนใหญ่อะถ้าเป็นนักลงทุนรายบุคคลน่ะจะสนใจแต่ตัวที่มันเป็น
อืม
future เพราะว่าถ้าเป็นอื่นๆนะพวก forward พวก swap ต่างๆหรือบางทีที่เป็นพวก option เนี่ย จะเป็นพวกสถาบันเขา จะลงทุนแนวนี้กันแล้วก็ มันจะบางประเภทมีความซับซ้อนเหมือนกันคนส่วนใหญ่ก็เลยจะเน้นนี่แหละ future นี่แหละนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีดราม่าเยอะเพราะว่า มันมีทั้ง
อืม
เคสที่คน เก็งกำไรใน future แล้ว success ก็คือแบบร่ำรวยขึ้นมาปั้นพอจาก1เป็น10จาก10เป็น100จาก100เป็นพันอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเคสที่ เป็นเคสตรงข้ามนะสมมติว่าเริ่มจาก100ลงเหลือ10ลงเหลือ1ก็จาก
ครับ
future จาก product การเงินตัวเดียวกันเหมือนกันก็จะมีดราม่าแล้วก็มีเรื่องราวเรื่องเล่าที่
<laughs>
แตกต่างกันไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันเป็น product ทางการเงินตัวหนึ่งที่พี่มองว่ามันค่อนข้าง ค่อนข้างดีค่อนข้างมหัศจรรย์เพราะหนึ่งอาจจะเป็นต้องเล่าว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวด้วยนะพี่อะ เทรดพวกฟิวเจอร์มาได้ ประมาณ 11-12 ปีแล้ว แล้วก็
อืม
ส่วนหนึ่งของพอร์ตที่ปั้นขึ้นมาที่สร้างขึ้นมาเนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับก่อนจะมาลงทุนในพวกแบบคริปโตช่วงหลังเนี่ย
ครับ
พี่ใช้ product ที่มีแบบอัตราทดหรือมีเลเวลเลทอย่างฟิวเจอร์เนี่ยปั้นพอร์ตมันเงินประมาณ 40%ของพี่อ่ะก็คืออยู่ในฟิวเจอร์เลย แล้วก็อีกประมาณ 60%ก็จะอยู่ในพวกหุ้นไทย นอกนั้นก็กองทุนรวมบ้างนิดหน่อยเงินฝากบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็เป็น product ทางการเงินที่ดีนะครับจริงๆ
อืมงั้นจริงๆแล้วแบบมันทำงานยังไงครับสมอย่างถ้าสมมติแบบผมสนใจจะเข้าไปแบบอ่ะเล่นแบบเล่น future ผมสามารถแบบทำอะไรกับมันได้บ้างแล้วแบบตรงไหนที่มันจะทำให้ผมสามารถแบบ
อืม
มีกำไรได้เงินเข้ามาครับพี่เอก
ได้เลย ถ้าอย่างนี้ต้องเดี๋ยวพี่อาจจะขอ recap สั้นๆก่อนดีกว่าว่าจริงๆไอ้ตัวฟิวเจอร์เนี่ยนะครับมันคืออะไรเนาะเพราะถ้าเกิดเราไม่เข้าใจ product การเงินตัวนี้เนี่ย บางคนเข้ามาแล้วอาจจะเสียหายได้เลยนะเพราะว่าจริงๆอ่ะพี่เชื่อว่านักลงทุนหลายคนที่กระโดดเข้ามาในพวกฟิวเจอร์ไม่ว่าจะทั้งของไทยของเทศหรือไปผูกกับสินทรัพย์การเงินตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ย พี่เชื่อว่าหลายคนมีพื้นฐานนะเพราะถ้าจะกระโดดเข้ามาในสนามนี้อ่ะเหมือนเรามา แข่งแบบสมมุติ ถ้าเป็นแบบแข่งกีฬาก็เหมือนแบบแทบจะเป็นแข่งโอลิมปิกแล้วอะมันไม่ใช่แบบซีเกมเอเชียนเกมเหมือนในแข่งแถวบ้านเราแล้วมันเป็นสนามใหญ่แล้วก็มีความซับซ้อนยากพอสมควร
อืมครับ
พี่เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาจะต้องมีพื้นประมาณหนึ่งพี่เชื่อว่าทุกคนดูเทคนิคได้ ศึกษา fundamental ได้ถึงกล้ากระโดดเข้ามาแต่ทีนี้เนี่ยพอเข้ามาแล้วเสียหายเพราะว่าเราอาจจะยังไม่เข้าใจ Product ของมัน ลึกซึ้งมากพอนะครับก็จะ recap ให้ฟังจริงๆไอ้ตัว Product ตัวนี้เนี่ยนะครับหรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยจริงๆมันเริ่มย้อนไปตั้งแต่มันถือกำเนิดมาจากพวกสินค้าเกษตรนะที่เราจะแบบรู้จักกัน ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนะมันจะมีข้าวโพดน้ำตาลกาแฟก่อนหน้านี้หรือบางทีต่างประเทศจะมีพวกเนื้อหมูอ่ะหรือพวกผักก่อนเนี้ย
ครับผม
มันเริ่มจากมีสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเกี่ยวกับพวกสินค้าเกษตรก่อน คอนเซปต์ก็คือว่า
อืม
มันจะมีลักษณะของการตกลงกันก่อน อย่างสมมติพวกสินค้าเกษตรเนี่ยสมมติข้าวใช่ไหมเราปลูกข้าววันนี้เนี่ยอีกหลายเดือนเลยกว่าเราจะเก็บเกี่ยวได้แต่บางทีพ่อค้าหรือ คนที่ปลูกข้าวหรือคนที่เป็นชาวนาเนี่ยบางทีเขาอาจจะอยากตกลงซื้อขายกันก่อนไงก็คือสมมติเรานี่มันเดือนเก้าใช่ไหมสมมติเราตกลงซื้อขายกันเดือนนี้แล้วไอ้ผลผลิตเนี่ยจะเก็บเกี่ยวได้ช่วงสิ้นปีอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องมีการตกลงกันก่อนมาคุยราคากันว่าเราจะซื้อขายของข้าวกี่ตันซื้อขายที่ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมซึ่งคอนเซปต์เนี่ย พอ เริ่มแบบเนี้ยมันคือการที่ตกลงกันแล้วจะมีการส่งมอบสินค้ากันในอีกสมมติ3เดือนข้างหน้ามีการตกลงราคากันเพราะฉะนั้นเนี่ย จากวันนี้ที่ตกลงจนถึง3เดือนข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเช่นถ้าสมมติเรามีการคุยราคากันแล้วว่าเราจะซื้อขายของเนี่ยที่ราคา100บาทใช่ไหมครับ ระหว่างทางกว่าจะไปถึง3เดือนเนี่ยถึงสิ้นปีอ่ะ
ครับ
ราคามันก็จะผันผวนเพราะฉะนั้นเนี่ยการตกลงนั้นน่ะมันอาจจะมีความเสี่ยงก็คือว่าอาจจะมีการเบี้ยวหนี้กันเกิดขึ้นสมมุติว่านะพี่กับท็อปตกลงกันว่าจะซื้อขายของกันแล้วจู่ๆเนี่ยราคามันขึ้นใช่ไหมสมมติพี่เป็นคนขายอ่ะพี่ก็อุ้ยตกลงขายของชิ้นนี้ให้น้องคนหนึ่งราคา100อีกเดือนนึงอ่ะมันขึ้นเป็น200อ่ะ
อืม
เราก็ไม่อยากจะขายและไม่อยากจะรักษาสัญญานี้แล้วเราเบี้ยวดีกว่าเราเอาไปขายให้คนอื่นอ่ะ มันได้ราคาดีกว่าใช่ไหมก็จะเกิดการเบี้ยวกัน พอเกิดการเบี้ยวกันทีนี้เนี่ยมันก็จะต้องมีคนกลางเข้ามาช่วยดูแลแล้วคนกลางตรงนั้นน่ะเขาจะบอกว่าเฮ้ยกันทั้งสองฝ่ายอ่ะเบี้ยว
ครับ
คือเบี้ยวหนี้กันทั้งสองฝ่ายต้องมาวางหลักประกันนะ เช่นสมมติเนี่ยของที่ตกลงอ่ะมันมีมูลค่าล้านหนึ่งใช่ไหมคนที่เป็นตัวกลางเขาจะบอกว่าเอ้ยงั้นอย่างน้อยเนี่ยเอาเงินมาวางเป็นหลักประกันสัก 10% ไหม สักแสนหนึ่งอะไรเงี้ยทั้งสองฝ่ายเลยนะ แล้วระหว่างทางเนี่ยถ้ามันมีใครมีโอกาสจะเบี้ยวมากกว่ากันเนี่ยเขาจะต้องมีการเรียกหลักประกันเพิ่มก็คือต้องมาวางเงินเพิ่มกันเบี้ยวแล้ว concept ตัวเนี้ยมันก็ใช้จนถึงทุกวันนี้นะผ่านมาแบบที่ว่าน่าจะเป็น100
อืม
ปีแล้วมั้งก็ยังเป็น concept นี้อยู่
อืม ครับ
พอมาเป็น product ทางการเงินเนี่ยที่เป็นตัว future อ่ะมันก็จะมีคำศัพท์พวกเนี้ยพวกวางหลักประกันนะหรือวาง margin อย่างสมมติสินค้าที่เราซื้อขายกันนะไอตัวสัญญาสมมติ ถ้าเด็กๆจะรู้จักกันสมมติคนไทยนะก็จะเป็นเซ็ต50สมมติอะไรเงี้ยเซ็ต50ก็คือ future ในหุ้นไทยบ้านเรา มันจะมีขนาดของสัญญาอยู่สมมติยกตัวอย่างคร่าวๆนะให้เห็นภาพสมมติสัญญาหนึ่งมันมูลค่าล้านหนึ่ง
ครับ ครับ
เขาก็ตัวกลางอย่างโบรกเกอร์หรือทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะให้เราวางหลักประกันสมมติว่า 10% ก็คือจะวางเงินแค่แสนเดียวเองลองคิดสภาพว่าถ้าเราวางหลักประกันแสนเดียวแต่มูลค่าของที่เราซื้อขายกันอ่ะมันล้านหนึ่งทำให้ระหว่างทางถ้าราคามันขึ้นลงอ่ะไอ้หลักประกันนั้นน่ะที่วางไปแสนหนึ่งมันอาจจะไม่พอไงมันอาจจะกลายเป็นศูนย์ได้ถ้าราคามันแกว่งแรงแล้วมันเลยทำให้หลายคนที่เข้ามาลงทุนเพราะไม่เข้าใจเรื่อง concept การวางหลักประกันเนี่ยส่วนใหญ่ไอ้เงิน100,000ที่วางอ่ะ จะเกือบเกือบหมดเลยนะหรือบางทีคนที่มีดราม่าคือแบบสามารถเป็นหนี้ได้เลยอ่ะก็คือ
อืม
หมดตัวไม่พอนะแถมเป็นหนี้อีกถูกฟ้องอีกอะไรเงี้ยก็จะเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นนี่เป็น recap สั้นๆเกี่ยวกับตัว future เลยนะครับแล้วก็
อ่า
ข้อดีของมันอ่ะมัน สามารถ เล่นสองด้านได้เนื่องจากมันเป็นสัญญาหรือข้อตกลงใช่ไหมเราสามารถตกลงซื้อล่วงหน้าหรือขายล่วงหน้าก็ได้ ซึ่ง concept มันก็คือว่าสมมติถ้าเกิด shortcut เลยนะถ้าเรามองว่าสินค้าทางการเงินตัวนั้นเช่นหุ้นไทยขึ้นใช่ไหม เราสามารถซื้อล่วงหน้าได้ก็คือมีการเปิด long position ถ้าราคามีการวิ่งขึ้นไปเราได้กำไรใช่ไหมถ้าเรามองว่าไอ้ตัวเนี้ยสินค้าตัวเนี้ยมันน่าจะวิ่งลงราคามันน่าจะปรับตัวลงแล้วก็เปิดเลย
ครับ
short position แล้วถ้าราคาลงปุ๊บเราก็ได้กำไรใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าผิดทางก็คือว่าก็ขาดทุนแล้วมันจะขาดทุนในสัดส่วนที่เยอะเพราะว่าขนาดสัญญามันเยอะและเราวางหลักประกันเพียงแค่ประมาณ 10%แค่นั้นเองนี่เป็นหุ้นไทยนะแต่ถ้าเป็นฟิวเจอร์ต่างประเทศอ่ะ เขาไม่ได้ให้วาง 10%เขาให้บางทีให้วาง 1%อย่างเงี้ยแสดงว่าราคา
อืม
สินทรัพย์อ่ะแกว่งตัวนิดเดียวอ่ะ
ก็แกว่งแรงมาก
ใช่ก็หมดตูดแล้วบางทีแกว่ง 5 นาทีก็หมดแล้วครับเงินที่วางไปอ่ะพอร์ตระเบิดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
<laughs> ครับ อืม
ประมาณนี้ครับ
ก็เป็นที่มาของคำว่าพอร์ตแตกใช่ไหมฮะ
ใช่พอแตกภายใน5 นาที
อ๋อ
<laughs> มันน่ากลัวเพราะว่าเราไม่เข้าใจเรื่อง concept การวางหลักประกันแล้วหลายคนเข้ามาในตลาดนี้นะ มันเห็นเงินเร็วอะเราวางเงินแค่นิดเดียวสมมติวางเงินหมื่นวางเงินแสนเนี่ยแล้ว เราสามารถมี power เหมือนการซื้อของในราคาล้านหนึ่งอะแป๊บแป๊บเนี่ยได้กำไรแล้ว100%อะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้
ครับ
เวลาผิดทางมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยต้องคำนวณเรื่องของการวางเงินดีๆนะครับแต่พี่อะโตมาจากตัวฟิวเจอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมี trick อยู่นิดหน่อยเป็นการว่าจะวางเงินยังไงให้สามารถแบบอยู่รอด ใน
อ่า
ตลาด นี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมงั้นพี่เอกลองแบบแชร์เป็นแบบเป็น trick ดูไหมครับหรือว่าแบบงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าก่อนที่เราจะมาแชร์ trick ของพี่เอกเนี่ยพี่เอกแบบมีอะไรอยากจะเตือนนักลงทุนมือใหม่ก่อนที่จะแชร์ trick ตรงนี้ไหมเพราะว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างเป็นเรื่องที่จะ advance ขึ้นไปหน่อยละอาจจะมีแบบคำเตือนให้กับคนที่กำลังฟังอยู่ว่าเฮ้ยเราควรจะมี mindset แบบไหนก่อนที่จะแชร์ trick ส่วนตัวของพี่เอกอะครับ
ได้เลยครับจริงๆผลิตภัณฑ์ทางการเงินตัวนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินพี่มองนะว่ามันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ
อืม
ปกติอะเวลาเราไปสมมตินะเราทำธุรกิจใช่ไหม เราไปกู้แบงก์สมมติเราจะเปิดร้านค้าสักร้านหนึ่งอะ เราอาจจะต้องมีหลักประกันอาจจะต้องมีเงินมีธุรกิจใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปกู้เขาเพื่อเอาไปทำเอาไปขยายกิจการต่อไปลงทุนเพิ่มแต่ประเด็นคือพอเวลาเราไปกู้แบงก์อะมันจะมีต้นทุนทางการเงินก็คือดอกเบี้ย แต่ Product ทางการเงินตัวนี้เนี่ยเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถเพิ่ม power ในการซื้อของเราสมมติมูลค่ามันแสนล้านหนึ่ง เราวางหลักประกันเพียงแค่ 10%มันเปรียบเสมือนว่าเรากู้เขาเนี่ยเกือบเกือบ90%เลยและการกู้ครั้งนี้ไม่มีดอกเบี้ยด้วย
อืม อืม
มันจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแต่ว่าปัญหาก็คือว่าไอการที่เราวางเงินน้อยนี่แหละวางเงินแค่10%หรือบางทีอ่ะ วางเงินแค่1%ที่ถ้าสมมติทับศัพท์เลยนะเขาจะมีแบบว่า เทรดฟิวเจอร์อัตรา1ต่อ100อย่างเงี้ยคือแปลว่ามูลค่าสัญญามัน100ระวางแค่หนึ่งคือแป๊บเดียวก็หมดจริงๆบางที่พี่เห็นนะบางสมมติต่างประเทศนะจะมีแบบพวกโบรกเกอร์ต่างๆอะไรเงี้ยขนาดเล็กอ่ะ1ต่อพันสมมติมูลค่ามัน1,000อ่ะระวางไปแค่บาทเดียวอ่ะนะครับ
อืม ครับ
ราคาสะบัดแค่ 0.1% พอร์ตก็ระเบิดแหละพอร์ตก็แตกแหละนะครับ ก็เพราะนั้นเนี่ย ต้องดูเรื่องของการวางหลักประกันดีๆพี่มองว่าถ้ามือใหม่นะเริ่มต้นนะวางเป็นสัดส่วนสมมติมูลค่าสัญญาล้านหนึ่งพี่มองเลยว่าวาง 50%คือวางไป500,000 บาทเลยก็คือใช้อัตราทด2ต่อ1เลยอย่างเงี้ยพี่มองว่า
อืม ครับ
แบบนี้เนี่ย safe กว่าในช่วงแรกนะครับเพราะว่าพอเราเริ่มเก่งขึ้นเริ่มอ่านตลาดขาดมากขึ้นเนี่ย
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราจะลดอัตราทดลงมาได้อย่างปกติทุกวันนี้พี่เทรดเนี่ยพี่จะวางแค่1ต่อ3เองก็คือมูลค่าสัญญาสมมติล้านหนึ่งพี่วางไป300,000อะไรเงี้ยแล้วก็ในฟิวเจอร์ถ้าวางเงิน
อืม
ไม่ได้เยอะมากเราต้องมีวินัยถ้าสมมติผิดทางนะถ้าเรามองจะขึ้นใช่ไหมแล้วมันวิ่งลงอ่ะ
ครับ
ต้องทำการแบบตัดขาดทุนก็คือแบบ stop loss ออกมาเลยไม่งั้นน่ะเราจะโดนเรียกหลักประกันเพิ่มถูกยึดเงินหลักประกันและเผลอๆเป็นหนี้ก็มีในไทยมีหลายเคสนะครับที่แบบว่าที่ว่าพอร์ตแตกแล้วถึงขั้นเป็นหนี้โบรกเกอร์แล้วถึงขั้นต้องแบบต้องมีการแบบฟ้องร้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อืม โอ้ก็เท่าที่ฟังดูก็ค่อนข้าง
ต้อง
น่ากลัวพูดตรงๆเลยแบบค่อนข้างแบบน่ากลัวเพราะว่านอกจากแบบ พอร์ตเราจะแตกแล้วผมว่ามันก็น่าจะแบบน่าจะเจ็บใจนิดนึงละมันยังจะโดนแบบโดนฟ้องต่ออีก
ใช่ใช่ใช่มันมีเสน่ห์แล้วมันก็มีความน่ากลัวอย่างหนึ่งนะครับแม้มีเคสหนึ่งพี่แชร์ให้ฟังคำๆอันเนี้ยเป็นคนรู้จักเนาะพี่เราได้
ครับ
เขาเป็นเจ้าของร้านทองเขามีความเชี่ยวชาญเรื่องราคาทองคำมากแต่เขาจะเป็นเรื่องแบบทองคำที่เป็นทองคำรูปพรรณและทองคำแท่งใช่ไหม
ครับผม
แล้วเขาก็ช่วงนั้นอ่ะมันจะมีฟิวเจอร์ตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับทองคำเขาเรียกว่า Gold Future เขาก็สนใจเพราะเขาเป็นเจ้าของร้านทองอยู่แล้วไงเขาก็เอ้ย
อืมครับ อ่า
คือเรื่องการแบบไอการกะเก็งราคาเขาพอไหวแต่พอมาลงฟิวเจอร์ปุ๊บอะเชื่อไหมครับว่าเขาใช้เวลาประมาณเดือนเดียวนะเขาใส่เงินไป เขาใส่เงินไป10 ล้านบาทนะครับผ่านไปประมาณเดือนเดียวอะเงิน10
ครับ
ล้านนั้นเหลือแค่3 ล้านกว่าบาท เดือนเดียวนะ
อืม
แล้วก็โทรมาคุยกับพี่แบบเอ้ยจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยพี่ก็ใจร้ายมากพี่บอกว่า cut loss ออกไปเลยครับ <laughs> ก็คือไอ้7 ล้านที่เสียเนี่ย
<laughs>
cut loss ออกไปนะตั้งสติใหม่ตอนนั้นเหมือนเขาสติแตก
ครับ อ่า
แล้วก็เขาก็คุยกันครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วเขาก็ หายไปสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังยื้ออยู่อ่ะยังยื้อยังยอมแบบยังไม่มีวินัยอะไรเงี้ย
ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้
ยอมแพ้นะครับ
อ่า
เขาเติมเงินเข้าไปอีกเติมเงินไปอีก5 ล้านสุดท้ายอ่ะ15 ล้านเขาเหลือแค่ประมาณล้านล้านบาทเองนะภายใน 3 เดือน
โอ้
หลังจากนั้น
น่ากลัวมากเลย
ใช่มันจะคล้ายๆกับสมมติยกตัวอย่างคล้ายๆกับปืนอ่ะปืนถ้าอยู่กับคนที่เชี่ยวชาญคนที่เก่ง
ครับ
ปืนนั้นอ่ะจะมีประสิทธิภาพสามารถช่วยคนได้สามารถทำให้เขาแบบสามารถ ให้ประโยชน์กับเขาได้ แต่ถ้าอยู่กับคนที่ไม่ได้ศึกษามันจริงๆอ่ะปืนนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆกับคนที่ถืออยู่เลยพี่มองว่าผลิตภัณฑ์ทางการเงินตัวเนี้ยมีความซับซ้อนแต่มีเสน่ห์เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นเหมือนกับเหรียญสองด้านหรือปืนกระบอกหนึ่งอะถ้าเราศึกษาดีนะเราสามารถเข้าใจมันนะพี่มองว่ามันเราสามารถ make money จากมันได้ต่อเนื่องแล้วก็สามารถสร้างพอร์ตจากมันได้พอสมควรนะครับ
อืมครับผม ตะกี้พี่เอกบอกว่าพอมันเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินครับก่อนหน้านี้มันมาจากพวกราคาผักราคาหมูเนาะ ในปัจจุบันนะครับถ้าสมมุตินะแบบคนที่เขากำลังฟังอยู่ครับเขาสนใจจะเทรดฟิวเจอร์เนี่ยตอนนี้มันมีฟิวเจอร์แบบไหนบ้างครับอย่างของ
ใช่ครับ
Zipmex เนี่ยมีไหมครับ
ของ Zipmex ไม่มีอย่างของ Zipmex เราอาจจะเป็นศูนย์ซื้อขายคริปโตที่
อ่า
อยู่ในไทยใช่ไหมแล้วก็ของ Exchange ของไทยทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ไม่มีฟิวเจอร์เลยสำหรับฟิวเจอร์เกี่ยวกับพวกคริปโตนะบิตคอยอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม ครับ
ทางหน่วยงานกำกับบ้านเราอ่ะ ด้วยความที่เขาอยู่ในตลาดมานานเนาะเห็นตลาดหุ้นเห็นฟิวเจอร์ของทองคำของเซ็ต50เนี่ยมาสักพักหนึ่งเขาเห็นว่ามันมีหลายคนที่เสียหายนั่นขนาดสมมตินะเซ็ตบ้านเราสมมติแกว่งตัววันละ เปอร์เซ็นต์หนึ่งเงี้ยโหยก็เราก็จะเห็น feed เต็มแล้วว่าหุ้นลงหุ้นขึ้นเปอร์เซ็นต์หนึ่งดูแบบดูตื่นเต้นกันใช่ไหม ขนาดเซ็ตขึ้นลงเปอร์เซ็นต์หนึ่งอ่ะยังมีคนเสียหายจากฟิวเจอร์ขนาดนั้นเลยอ่ะนะครับแล้วคริปโตเนี่ยขึ้นลงสมมติวันละ10%นะถ้ามีฟิวเจอร์นะพี่ว่าเราจะมีนักลงทุนที่หายไปจากตลาดดีพอสมควรเหมือนกัน
อ๋อครับผม
นะครับเพราะฉะนั้น จะอยู่ ในต่างประเทศจะเป็นส่วนใหญ่จะมีแบบมี exchange หรือบางทีก็มีเป็นโบรกเกอร์ที่เป็นตัวกลางที่สามารถให้เทรดไม่ว่าจะเป็น คริปโตเคอเรนซีหรือเป็นหุ้นรายตัวก็มีดัชนีหุ้นต่างประเทศอย่างช่วงก่อนหน้านี้จะมีแบบนิยมเขานิยมเทรดหุ้นต่างประเทศใช่ไหม NASDAQ ดาวโจนส์อะไรเงี้ยจะอยู่ ในฟิวเจอร์ในต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่ครับ
อืมครับงั้นแสดงว่าในประเทศไทยตอนนี้เท่าที่ฟังมาครับก็จะมีเป็นเซ็ต50แล้วก็มีเป็นตัวทองคำใช่ไหมครับประมาณนี้
ใช่ ใช่แล้วก็จะมีอื่นๆมีแบบก่อนหน้านี้จะมีพวกอัตราดอกเบี้ยก็มี
อืม
US ดอลลาร์ก็มีสำหรับคนที่จะมาแบบสำหรับผู้ประกอบการอยากจะมา hedging ค่าเงินก็ได้แล้วก็มีท้อง น้ำมันก็มีเขาเรียก oil future จริงๆในไทยก็มีเยอะแต่ก็จะมีสภาพคล่องที่อาจจะไม่ได้เยอะมากเนี่ยครับเพราะว่าพวก Product พวกเนี้ยหลักๆเขาจะฮิตกันในต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพคล่องในไทยอาจจะยังไม่สูงมากจะมีแค่เซ็ต50กับทองคำที่
อืม
สภาพคล่องเยอะหน่อย volume การซื้อขายแบบต่อวันสูงหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับผมเอยพี่เอกครับแล้วแบบเนี้ยจริงๆแล้วอะเท่าที่ฟังดู concept นะมันเหมือนว่าแบบเราแทงว่าราคาจะขึ้นถ้าเราแทงถูกเราก็จะได้เงินถ้าเราแทงสวนแล้วมันผิดทางเราก็เสียเงินใช่ไหมแล้วแบบเนี้ยมันแตกต่างจากการพนันยังไงอะครับพี่เอก
นั่นน่ะสินะ <laughs> มีความเอ๊ะเราจะแทงไง
<laughs>
ซึ่งจริงๆอ่ะคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาในตลาดเนี้ยอย่างเวลานี่เป็นสิ่งหนึ่งที่พี่เป็นห่วงเหมือนกันนะเพราะว่า หลายครั้งพอพี่ ไปเปิดใน YouTube ใช่ไหมแล้วก็ไปดูอะว่าวิดีโอเกี่ยวกับการสอนพวก basic ของ future เป็นยังไงอ่ะส่วนใหญ่คนที่มาสอนจะมีคำพูดเปรยประมาณนี้เหมือนกันหมดเลยว่า ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องเลือกก่อนว่าเราจะต้องคาดการณ์ก่อนว่า product สินค้าอ้างอิงตัวเนี้ยนะครับ มันจะขึ้นหรือมันจะลง คือถ้าเราคิดว่ามันจะขึ้นเรา
อืม
long เข้าไปคิดว่ามันจะลงเราก็ short เข้าไปอะไรเงี้ยพอเปิดเกมมาแบบเนี้ยสำหรับสมมติน้องๆมือใหม่ที่ฟังเข้ามาเป็นแบบบุคลากรที่มีความน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยมีตำแหน่งใหญ่โตในบริษัทต่างๆพอฟังปุ๊บเขาจะอ๋องั้นก่อนอื่นเราต้องแทงก่อนใช่ไหมเราต้องเลือกข้างเลยว่าเราจะเลือกข้างไหนแทงให้ถูกเลยถ้าแทงผิดก็ขาดทุนกลายเป็นว่า
ครับ
คนส่วนใหญ่เขาจะไปผูกว่าจริงๆมันคือการพนันหรือเปล่าเพราะมันก็เหมือนกับการแทงอะแทงไปเลยสมมติเลือกสีไปเลยอะไรเงี้ยหมุนวงล้อจะออกสีแดงหรือสีดำอะไรเงี้ยนะครับ
อืมครับผม
ซึ่งจริงๆไม่ใช่เลยนะ เพราะว่าจริงๆ future มันสามารถทำได้หลายอย่างมันมีกลยุทธ์เยอะแยะมากมายในต่างประเทศนะครับว่าสามารถมาทำอะไรกับ future พวกนี้ได้ บางคนเขาอย่างสมมติพี่เป็นกองทุนใช่ไหมสมมติพี่เป็นกองทุนไซส์ขนาดใหญ่มากมีหุ้นอยู่สมมติ100,000 ล้านบาท แล้ว เวลาที่เรามองว่าช่วงนั้นน่ะตลาดมันจะมีการปรับฐานเนี่ยสมมติคือเราคิดว่าตลาดมันจะลงสมมติ และพี่ถือหุ้นอยู่แสนล้านเนี่ยไม่สามารถขายได้ภายในวันสองวันเหมือนเราที่เป็นรายย่อยอ่ะถ้ามองว่าหุ้นจะลงเนี่ยขาย3
ครับ อืม
นาทีก็หมดพอร์ตแล้วใช่ไหม แต่พอเงินแสนล้านปุ๊บเขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้เขาก็อาจจะใช้พวก
ครับ
future พวกเนี้ย นะครับมาทำการป้องกันอย่างสมมติว่าเขาถือหุ้นอยู่ใช่ไหมเขาอาจจะมา short ดัชนี แล้วเขาอาจจะคำนวณว่าให้มูลค่าของไอตัว future ที่เขาจะมีการซื้อขายอยู่ไอขนาดของสัญญา อาจจะอยู่ประมาณสักสมมตินะ100,000 ล้านบาท แล้วเขาอาจจะวางเงินแค่บางส่วน สมมติวางเงินแค่10%สมมติอะไรเงี้ยเขาอาจจะวางเงินแค่ประมาณ10,000 ล้านบาทเงี้ยแล้วพอมันมีการ hedging แบบเนี้ยพอเวลาตลาดมันมีการปรับตัวลงปุ๊บเขาขาดทุนจากหุ้นที่เขาถืออยู่ แต่เขาได้กำไรจากไอ้ขา future ของ short ตัวเนี้ยนะครับพอมาหักลบกลบหนี้กันแล้วเนี่ยแปลว่าพอร์ตเขาไม่กระทบ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย future มันสามารถเอาไปออกแบบกลยุทธ์การลงทุนได้แบบหลากหลายแล้วก็เยอะมากเลย แต่ว่าถ้าเป็น retail คนที่เป็นรายย่อยทั่วไป ปกติจะเลือกแทงก่อน แต่พี่เองอ่ะจะไม่ใช่เป็นแนวแทงนะว่าเอ๊ะจะขึ้นจะลงอะไรเงี้ยพี่จะดูว่า
ครับ
ใน moment นั้นน่ะในช่วงเวลานั้นนะครับ ตัว ตัวสินทรัพย์นั้นที่เราอยากจะเข้าไปซื้อขายเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงมันน่าจะมีแนวโน้ม ขาขึ้นรุนแรงหรือเปล่าหรือน่าจะมีขาลงรุนแรงหรือเปล่าแบบเนี้ยถ้าเป็นแนวเนี้ยพี่จะใช้วิธีการไปแบบอาจจะเปิด position ไม่ long ก็ short อ่ะมันจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์มากกว่าว่าเรามองว่าทางมันจะเป็นยังไงแต่จะไม่ใช่เป็นเรื่องของการแทงแล้วเพราะว่าเปิดฉากมาเราจะเพิ่งไปเลือกว่าจะ
ครับ
long จะ short ดีเลือกขาไหนดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะดูหมิ่นเหม่ไปหน่อยนะครับจริงๆมันทำได้เยอะมากเลยแล้วก็จริงๆส่วนใหญ่อะครับคนที่ลงทุนในฟิวเจอร์มานานๆที่มองว่า มากกว่า3ปีอะถ้าสามารถอยู่รอดในตลาดนี้ได้เกิน3ปีนะพี่ว่าเขาจะมีเริ่มมีความเข้าใจและสามารถเอาตัวรอดได้แล้วมันจะยากช่วงแรกอะยากช่วงประมาณปีแรกอะคนที่ลงฟิวเจอร์เนี่ย
อืมครับผม
ส่วนใหญ่นะจะ ครึ่งหนึ่งอะจะหายเลย หายเลยก็คือว่าหายจากตลาดไปเลยนะครับหายแล้วคือหมดไปเลยแล้วก็หลังจากนั้นถ้าผ่าน6เดือนไปได้ผ่านปีหนึ่งไปได้พี่เชื่อว่าเราจะมีความเข้าใจที่
อืม อืม
มากขึ้น ในตลาดฟิวเจอร์แล้วและวันหนึ่งเรา จะเห็นเสน่ห์มันจะไม่ใช่แค่การ พนันอย่างเดียวแล้วไม่ใช่การแค่แทงขึ้นแทงลงแล้วนะครับ
อืมครับก็จริงๆแล้ว future เนี่ยมันเหมือนเป็นอย่างที่พี่เอกบอกว่าเป็นแบบเป็น product ทางการเงินตัวหนึ่งที่ช่วยให้ พอร์ตหุ้นหรือว่าพอร์ตการลงทุนของเราอ่ะมันมีความหลากหลายในการ ที่จะหารายได้มากขึ้นหรือว่าแบบเป็นเหมือนประกันที่อย่างที่พี่เอกบอกเนาะว่าแบบเมื่อกี้หุ้นลงแล้วก็แบบแทง short สวนไป มันก็เท่ากับว่าก็ได้กำไรอยู่ดี
ใช่ใช่แล้วก็อีกนิดนึงก็คือว่าในพวกสถาบันการลงทุนขนาดใหญ่เนี่ยสมมติกองทุนรวมบ้านเราที่เราเคยคุยกันเรื่องกองทุนใช่ไหมเชื่อไหมครับว่ากองทุนเกือบเกือบทุกกองทุนที่อยู่ในบ้านเราเนี่ย
ครับผม
จะมี สามารถเปิดสถานะในพวกสัญญาซื้อขายล่วงหน้าพวกนี้ได้นะบางทีจะเป็น future forward swap option ที่พี่พูดไปอ่ะเพราะอย่างบางทีสมมติกองทุนไทยที่ไปลงทุนในต่างประเทศสมมตินะ มันจะมีเรื่องค่าเงินใช่ไหมว่าค่าเงินว่าสมมติค่าเงินอ่อนค่าเงินแข็งเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อรายได้ของเราเหมือนกันสมมติเรา ไปลงทุนต่างประเทศ รายได้มันเป็นเงินดอลลาร์ใช่ไหมที่เราไปเขาไปซื้อขายหุ้นอะไรเงี้ย พอกลับมาพอ convert กลับมาเป็นแบบค่าเงินบาทแล้วอ่ะบางทีเราได้กำไร การซื้อขายหุ้นต่างประเทศแต่มาขาดทุนค่าเงินเงี้ยมันก็ทำให้ไอตัวของผลกำไรที่ได้อะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยกองทุนรวมเขาก็จะมี
อืม ครับ
concept เรื่องของการใช้พวกสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอาจจะมีการเขาเรียกว่า hedging มีการ hedging ค่าเงินหรือเปล่า hedging 100%ไหมหรือ hedging แค่บางส่วนจริงอ่ะ product ตัวเนี้ยในกองทุนรวมของไทยของต่างประเทศส่วนใหญ่ใช้กันอยู่แล้วแต่จะเป็นสัดส่วนประมาณหนึ่งใช่ไหมครับก็ นักทุนรายใหญ่ๆหลายคนในไทยที่บางคนเป็นสาย VI นะ VI คือ Value Investor เนี่ย
ครับ
หลายคนก็ใช้ฟิวเจอร์ในการ protect port ของเขาเวลาที่ตลาดจะลงกันนะเช่นแบบสมมุติเขามีพอร์ตอยู่
อืม
พันล้านอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยอยากขายหุ้นนะแต่เขาเห็นว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะหุ้นน่าจะลงอย่างเงี้ยแทนที่จะไล่ขายหุ้นไป short future ดัชนีดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีคนเอาฟิวเจอร์มาผสมผสานกับพอร์ตการลงทุนเยอะแต่ถ้า pure ๆเลยมีเงิน100อ่ะถ้าลงทุนฟิวเจอร์ไปเก็งกำไรในฟิวเจอร์100อันนี้อาจจะยังไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับแบ่งสัดส่วนดี
อ๋อถ้าพูดแบบนี้แบบผมเริ่มแบบพอเห็นภาพว่าแบบเออมันคือมันไม่ได้แบบ ไม่ได้ต้องเล่น future อย่างเดียวมันต้องใช้ประกอบกับการลงทุนชนิดอื่นประมาณนี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ แต่เล่นอย่างเดียวชีวิตตื่นเต้น
แล้วพี่ <laughs> เออแล้วพี่เอกแล้วอันนี้พี่เอกแชร์ได้ไหมครับว่าแบบมันตื่นเต้นระดับไหนอะครับ
ยิ่งตื่นเต้นถ้าเราวางเงินน้อยนะ วางเงินน้อยมากๆสมมุติขนาดสัญญาล้านหนึ่งแล้วตลาดเขาบอกว่าให้วางขั้นต่ำ10%ก็คือสมมุติวาง100,000ใช่ไหมแล้วเราวางเงินพอดีเป๊ะเลย ถ้าเป็นพนักงานประจำนะครับพี่มองว่าตื่นเต้นมากนะเพราะว่าลองคิดสภาพนะ
อืม ครับ
ถ้าสมมติดัชนีหุ้นไทยอ่ะแกว่งขึ้นลง สมมติ20จุดอย่างเงี้ยแล้วเรากำลังนั่งประชุมอยู่แล้วฟิวเจอร์เราผิดทางเรามองว่าหุ้นจะขึ้นใช่ไหมสุดท้ายมีข่าวร้ายหุ้นลงปุ๊บแล้วลงที20จุดเลยอ่ะ
ครับ
สมมติวางหลักประกัน100,000อ่ะบางทีเราอาจจะหายไปเลยคือเงินหายไปประมาณสัก50,000ภายในแค่ประมาณไม่กี่นาทีนะ แล้วลองคิดสภาพว่าถ้าเราเป็นพนักงานประจำไม่ได้เฝ้าหน้าจอเยอะขนาดนั้นเนี่ยพี่มองว่ามันตื่นเต้นจริงๆนะเงินหายไปครึ่งหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วยิ่งถ้าเงินหายไปเยอะอ่ะในไทยอ่ะจะมีโบรกเกอร์ที่เป็นตัวกลางใช่ไหมครับสมมติหลักทรัพย์นั้นสมมติหลักทรัพย์ A แล้วกันโทรมา พี่เอกขาช่วยโทรช่วยเอาเงินหลักประกันมาวางเพิ่มด้วยค่ะภายในสิ้นวันนี้นะคะไม่งั้นไอตัวสัญญาที่มีไว้เนี่ยที่เปิดไว้เนี่ยหนูจะต้องบังคับขายนะคะเราก็ต้องไปดิ้นรน
ครับ
หาเงินมาวางเพิ่มถ้าเราอยากจะสู้ว่าแบบเรามองว่ามันจะขึ้นอ่ะแต่มันดันลงแล้วก็ต้อง
ครับ
คิดว่ามันจะขึ้นแหละขอเติมเงินเข้าไปหน่อยเงี้ยมันจะมีความยุ่งยากระหว่างทางเยอะถ้าเราวางเงินน้อยนะแต่ถ้าวางเงินเยอะอะสมมติวางเงิน 30%เหมือนพี่หรือ ถ้าใหม่ๆหรือวางเงินครึ่งหนึ่งอันเนี้ยไม่สะเทือนเลยต่อให้หุ้นลง 10-20 จุดวันนี้ผิดทางเนี่ยพี่มองว่าก็ไม่ได้กระทบ ต่อเงินต้นขนาดนั้นแล้วก็ยังไม่ต้องแบบมีการเรียกวางหลักประกันเพิ่มระหว่างทางไม่ต้องถูกแบบ บังคับขายที่หุ้นไทยเขาจะเรียกว่า force sale แต่ถ้าในต่างประเทศเนี่ยหรืออย่างในคริปโตเนี่ย
อืม
เขาจะเรียกว่าliquidation ก็คือแบบปิดสถานะไปเลยก็คือแบบบังคับขายแล้วก็ มีหลักประกันเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะยึดเงินเราไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับผม
ใช่ ต้องวางเงินเยอะๆถึงจะปลอดภัย
อ่า แต่ที่พูดไปเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ประสบการณ์ส่วนตัวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ประสบการณ์ส่วนตัว ก็ได้อย่างหนึ่งพี่อ่ะเป็นคนที่ค่อนข้าง conservative หน่อยใช่ไหมครับก็
อืมครับผม
เวลากับ product แบบเนี้ยพี่จะวางเงินเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณ12ปีที่อยู่ในฟิวเจอร์มา ไม่เคยถูกcall margin ไม่เคยถูกเรียกหลักประกันเพิ่มหรือไม่เคยถูก force sell ก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วก็เราวางเงินเยอะด้วยแล้วก็อาจจะแบบ ถูกทางด้วยก็คือแบบแทงอ่ะแทงถูกข้างอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าแทงผิดข้างก็จะมอบตัวเร็วหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม อ๋อครับผมก็ถ้าสมมติว่าเท่าที่ฟังดูนะพี่เอกกำลังจะบอกว่าถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่ามันผิดทางเราก็ต้อง ถ้าภาษาลงทุนเนาะเขาเรียกว่าแบบ stop loss ไปเลยประมาณนี้ป่ะครับ
ใช่ใช่พี่ว่าแบบนี้ง่ายกว่าอย่าไปยื้อมากถ้าเราไม่ได้เข้าใจในสินทรัพย์ตัวนั้นจริงๆและถ้าเราวางเงินน้อยอ่ะเราอย่าไปยื้อจริงๆถ้าวางเงินน้อยมากทางเดียวที่มี สมมติว่าผิดทางนะคือออกมาก่อนออกก็คือมาดูสถานการณ์กันว่าเราอาจจะคิดผิดก็ได้หรือว่าตอนที่คิดอ่ะมันถูกแล้วแหละแต่มันมีสถานการณ์ใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอย่างสมมติอ่ะเรามองหุ้นจะขึ้นแต่สมมติต่างประเทศเขาบอกเขาจะลด QE แล้วอ่ะ QE tapering เนี่ยดึงเงินกลับหุ้นอาจจะลงก็ได้แปลว่าเราอาจจะวิเคราะห์ผิดแล้วก็ต้องถอยออกมาดึงเงินออกมาก่อนแล้วก็มาประเมินสถานการณ์ใหม่ครับแบบนั้น
อืม อืมครับผมก็ถือว่าอันเนี้ยก็เป็นความรู้ใหม่แม้กระทั่งแบบของตัวผมเองด้วยครับผมก็ สำหรับ EP นี้น่าจะฝากไว้ประมาณนี้ครับก็สำหรับ Rookie Investor นะครับ EP นี้นะครับก็ขอย้ำกันอีกทีนึงว่าอันนี้ไม่ใช่ Financial Advice ก็ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินก็ แต่ถ้าใครสนใจอยากเล่นฟิวเจอร์ ก็เล่นด้วยความระวังแล้วก็มีสติครับผม สำหรับ EP นี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณพี่เอกมากครับ
ครับสวัสดีครับ
You listening, The Momentum Podcast.